รถ7ที่นั่งราคาถูกแค่400,000กว่าบาท ถ้าซื้อสดอยู่400,000กว่าบาทนะ แต่ถ้าผ่อนอยู่มัน7 ถึง 8,000เท่านั้นกับตัวคันนี้ผมโตโยต้าเซียนต้านะพี่ เลขไมล์แค่50,000เท่านั้นครับ มาดูว่ามีอะไรให้กันบ้างนะพี่นะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ มี daytime running light เป็น LED เส้นยาวๆ เป็นตัว V แหง่นขึ้นแบบนี้มาพร้อมไฟตัดหมอกแต่ไม่ตัดใจโลโก้เป็นโครเมียมพี่ มา แต่วันนี้นะ ผมจะมารีวิวพิเศษก็คือบางคนเนาะจ้างช่างมาแบบว่า4-5 พันเอามาดูรถเปลืองเงินเปลืองทองพี่เก็บเงินไว้เติมน้ำมันขับรถกลับบ้านครับผม แต่วันนี้พี่ไม่ต้องจ้างช่างมาเดี๋ยวผมสอนวิธีการดูรถมือสองนะ ผมมั่นใจเชื่อใจว่าบางคนแบบกลัวกังวลนะว่าเฮ้ยการออกรถมือสองเนี่ยมันมีโกดมีรถมีอุบัติเหตุไหมมีชนไหมมีจมน้ำไหมเหมือนที่บอกพี่บริษัทผมกับบริษัทสามเหลี่ยมออโต้แบงค์10ลดไป100,000ครับผมคนแชร์กดไลค์ได้ไป10,000ไม่เอารถชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กับไม้หรือกอไม้รถแบบนั้นเราไม่มาขายพี่หนึ่งถ้าเอามาขายเพราะเสียอะไรเสียชื่อเสียงสองเสียลูกค้าไม่เอาไม่เอา ไม่ทำมาดูนี่ก่อนเปิดกระโปรงแป๊บหนึ่งเรื่องเปิดกระโปรงไม่ต้องห่วงบ้าถนัด เห็นไหมมือเดียว ก็เปิดได้ นะครับผมประมาณนี้นะ เดี๋ยวก่อน ขาตั้งอยู่ไหน
เล่นโม
เล่นมุก มา เวลาดูรถนะพี่ให้ดูน็อตซ้ายขวาครับผมนะน็อตฝากระโปรงหรือน็อตยึดกระโปรงเนี่ยดูสีไม่มีรอยไข่รอยขันนะ ดูสองฝั่งครบถ้วนนี่เม็ดองเม็ดอาร์คเต็มๆแบบนี้ทุกเม็ดครับผมแล้วดูตรงนี้ยังไม่ค่อยถลอกเลย เพราะอะไรพี่เลขไมล์แค่50,000ไม่ค่อยได้เปิดนะ เปิดเต็มที่ผมเชื่อเลยแค่เติมที่ปัดน้ำฝนแค่นั้นแหละแบตเตอรี่ใหม่เปลี่ยนให้เรียบร้อยเหลือตอนนี้น้ำมันคงน้ำมันเครื่องไม่ต้องห่วงนะพี่นะถ้าพี่ซื้อผมนะ ผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ฟรีล้างแอร์สปาแอร์ให้เรียบร้อยครับผมดูนี่แล้วก็ได้เหมือนกันมาดูตรงนี้ใกล้ๆมาดูใกล้ๆเลยนะเนี่ยถ้าตัวเช็คน้ำมันเครื่องเนี่ยถ้ามีควันออกมานะพี่ก็แปลว่าการเผาไหม้ของเขาไม่100%นั่นเองนะครับผมแต่อันเนี้ยกริบๆเลยกริบๆเลยนะ อันนี้รถผมสตาร์ทอยู่นะครับผมนี่ดูสีน้ำมันเครื่องยังเป็นสีแบบนี้เลย ถ้าถ่ายให้ใหม่นะใสกริบแน่นอน100%ครับผม เดี๋ยวขอปิดกระโปรงก่อนเดี๋ยวพาไปดูด้านในคันนี้ออปชั่นเยอะมากนะคันนี้ออปชั่นเยอะ รีวิวเป็นชั่วโมงอะ ไม่จบแต่ต้องจบแหละรีโมทเป็นแบบนี้นะ ถ้ารถยังไม่สตาร์ทอยู่สามารถเปิดประตูซ้ายขวานะพี่ด้วยการกดปุ่มนี้แช่ไว้ประมาณ 3 วิมาดูใกล้ๆน้องแพมเดินนั่งหลัง
ทำให้ดูหน่อยพี่วาลอง
แล้วอันนี้รถสตาร์ทอยู่ไง แต่เปิดแบบนี้เป็นไฟฟ้า เห็นไหมไม่ได้ดันนะ ไม่ได้อะไรเลยไม่ได้จิตสัมผัสไม่มี แรงอะไรอย่างนั้นอ่ะขึ้นเดี๋ยวดูด้านใน อ่ะดูด้านหน้าก่อนพวงมาลัยแบบ multifunction และคันนี้พิเศษพี่เป็นระบบ push start ด้วยนะครับผม จอถอยลงถอยหลังมีไหมเรียบร้อยแล้วก็เป็นเบาะหนังมีรูระบายอากาศทำความสะอาดง่ายอย่างแน่นอนนะจ๊ะน้องแพมขึ้นไปหลังรถเดี๋ยวพี่พาดู แล้วก็พิเศษพี่ลูกเด็กเล็กแดงนะ มีจอทีวีให้ดูการ์ตูนได้ด้วย นี่จอทีวีอยู่นี่พับขึ้นก็เก็บแบบนี้ง่ายๆแอร์ด้านหลังไม่ต้องกลัวร้อนนะมีแอร์ให้พี่นี่แล้วถามว่ากล้องถอยมีไหมบาสกล้องถอยมีสิครับ นี่เห็นไหมกล้องถอยมีมาให้เป็นไงนี่ปรับได้เลยนะซ้ายขวา left right เห็นไหมมีหมดเลย นี่ดูกล้องซ้ายขวาอ้าวสบายพี่ไม่ต้องห่วงเลย แล้วก็แอร์ครับผมเป็นระบบ manual นะหมุนเอาใช้มือหมุนเอาหรือว่าจะปรับ auto ก็ได้ โอเคครับผมเบรกมือก็เป็นเบรกมือประมาณนี้ ดึงเอาไอ้เบรกมืออ่ะพี่บางคนแบบว่าดึงนี้เลยนะกึกอันนั้นตึงไปดึงแค่นี้พอประมาณ5แก๊กฟังเสียง1 2 3 3ตึงแล้ว คันนี้เอาแค่3ตึงก็พอเพราะรถใหม่อยู่พี่เลขไมล์แค่ 50,000 กับโตโยต้าเซียนต้าคันนี้นะครับผมนี่ ตรงคิ้วก็มีกระจกไว้แต่งหน้าให้สำหรับคุณแม่เนาะลูกๆนั่งหลังไปรถคันนี้เป็นรถ7ที่นั่งนะจ๊ะไม่ต้องห่วงเลยพี่นั่งกันสบายๆแบบนี้เลยและถามว่าคันนี้มีลูกเล่น option อะไรบ้างจอพับได้นี่เดี๋ยวให้ดูนี่ เห็นไหมจอเอียงพับขึ้นได้ใส่ DVD ใส่ CD ได้นะเอาไว้มันจะเชื่อมต่อกับจอตรงนี้ได้เลยครับผม นะประมาณนี้ อ่ะ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวไปดูรอบคันกันดีกว่าอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนแล้วประตูนะเฮ้ยน้องแพมลงมาดูตรงนี้พี่มีอะไรจะบอกนี่ ไม่จำเป็นต้องไปกดที่ตัวเปิดประตูแล้วนะกดตรงนี้แช่ไว้ อันนี้ open อ่ะ เห็นไหม ง่ายๆพี่ที่เขาทำมาแบบนี้เพราะว่าอะไรเด็กบางคนเนาะเห็นไหมเอาเรื่องจริงมาคุยกันดีกว่าเด็กบางคนเปิดประตูอย่างนี้ ปึ้งไปชนรถชาวบ้านเสียเงินเสียทองพี่แต่รถคันนี้โตโยต้าเซนต้าคันนี้กดปุ่มนี้เอาเปิด ปิ๊งแค่นี้เปิดปิดแค่นี้ง่ายๆแบบนี้ เป็นไงมีการ safety สุดๆครับผมเดี๋ยวมาดูรอบคันข้างหลังเป็นไงบ้าง นี่ ครับ โอ้โหเป็นไงสปริงโชคเชิร์กแน่นตึบเวลาพับเบาะก็ง่ายๆครับผมแค่ดึงนะใช้นิ้วแค่นี้เป็นก้ามปูแบบนี้ดึง พับเข้าไปถ้าถนัดแต่สามารถพับเข้าไปได้หมดเลยนะใส่ของได้พี่คันนี้ครบจบด้วยคันเดียวนะพี่นะเอาลงอะไรมีมาให้ เรียบร้อย ง่ายๆถูกๆพี่ ถูกๆแบบนี้โตโยต้าเซียนต้าถ้าสนใจนะหรือว่าชอบคันนี้หรือว่าอยากได้ประมาณนี้นะแค่ 400,000 กว่าบาทผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะโทรเข้ามาที่ 0915399888 หรือ add เข้ามาที่ @555B แล้วที่สำคัญนะถ้า add มา 5B อย่าลืมนะบอกว่าขอคุยกับน้องแพมคนเดียวเท่านั้น และผมบอกนะน้องแพมสวยมากตัวจริงสวยมาก โสดด้วย นะแต่เขาไม่สนใจผมหรอก ผมก็เนี่ยนะ ไอ้หยอกโอเคผมเดี๋ยวไปดูรอบคันคันนี้พี่ โคตรสวยโคตรสดบอกได้เลยว่าจบภายในคันเดียวนะจ๊ะพี่จ๋า โตโยต้าเซียนต้ารถปี 2018 เลขไมล์แค่ 50,000 ผ่อนอยู่ 7,000 กว่าซื้อสด 400,000 กว่าท่านอย่าลืมโทรมาอย่าลืม add เข้ามาแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ หัวไม่เล่นมาเช้าๆเมาค้างเลย